สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะณเวลานี้ก็จะเป็นเวลาของการดูเกมนะครับ ในช่องทางของ ROCKGAMERMASTER นะครับ เราจะได้ดูเกมมันๆดูเกมดีๆนะครับและในวันนี้ครับ เรามาเล่นเกมอะไรกันครับอ๋อวันนี้นะครับ เราจะมาเล่นเกมอะไรกันครับอ๋อวันนี้นะโอ้กูลืมครับ
Warframe เฮ้ยมึงพูดชื่อรายการถูกมึงพูดชื่อรายการผิดเลยนะ
เออ นี่ครับ นี่ก็จะมีบอทใช่ไหมหรือว่าคนครับ คนเนี้ย
เออคนนี้น่าจะเป็นคนนะเดี๋ยวลองทักหน่อยดิ
ใช่ครับคน
เออ
คนนี้ก็จะเป็นคนนะครับ ที่เข้ามาจอยเราโดยไม่รู้สาเหตุนะครับ
ครับครับไปเถอะครับ
เราก็เลยจำใจต้องเล่นกับมันด้วยนะครับ
ไปอะไร
ส่วนตัวผมจะเป็นตัวผู้หญิงนะครับ
นา ยดีใจเปล่าได้ออกกล้องอ่ะถามความรู้สึกเขาหน่อยดิเฮ้ยนายดีใจเปล่า
พอมันฝรั่งไอ้เนี่ย
เฮ้ยฮัลโหล
อ่ะกูมาเร็ว
ฮัลโหล you ได้ออกกล้อง you ดีใจไหม
อ่ะมึงมือยงมาอยู่เลยมึงตัวยูอ่ะมึง สับสนไหม
ไป
โอ้เขาไปกันไล่เรียกยูยูอยู่เลย
เฮ้ย
กูจะกระโดดกับแมทอีกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวไม่ติด เฮ้ยดูสไลด์สไลด์หนอนอ่ะ
เดี๋ยวแมท
อีสไลด์หนอน
ไอ้สอน
เฮ้ยเฮ้ยดู
ชอบ
กระโดด
ชอบตรงสไลด์หนอนอ่ะ
ทะยานไป
ชอบตรงสไลด์หนอนอ่ะกูวิ่งไปสไลด์หนอน
ไปครับเราเป็น fighter เราต้องเลยไปทีเดียว
ใช่แล้วสไลด์หนอนนะ
เฮ้ยมานี่หน่อยดิมานี่หน่อยดิ
มาแล้ว สไลด์
มานี่หน่อยดิ
หนอน
มานี่ก่อนมานี่ก่อน
สไลด์หนอนโอ้โหคุณสไลด์หนอนนิ้ว
มานี่ก่อนดิปุ๊บมานี่ก่อนดิ
นี่เนี่ย อะไรวะ
นี่มา
สไลด์หนอน
นี่มานี่
ไปไหนล่ะ
ด้านหลังอะ
ไหนวะ
ก็บอกให้อยู่ด้านหลังเนี่ยเอ๊ตรงประตูเนี่ย
อ๋อ ไม่เข้าอ่ะมันปิดประตูอัดหน้ากูรู้ไหม
มานี่ ไม่ไปยืนอยู่ตรงทางนั้นดิทางนู้นน่ะ
อ๋อไหนครับทางไหน
นู่นน่ะที่ข้ามองตรงไปอ่ะ
อ๋อ
ตรงไปดิ
ทำไมเหรออ๋อทางนี้สวยดีนะสีแดง
ใช่แล้วครับ
ทำอะไรอะ เฮ้ยไฟไหม้ โอ้มึงทำอะไรเนี่ยโอ้
น้ำร้อนลวกลวกเป็นหวัด
มึงกินหมดเลยอ่ะ มึงอ่ะมันกินหมดเลยเห็นไหมโอ้ เหี้ยของมึงอ่ะ
ไฟไหม้น้ำร้อนลวกลวกเป็นหวัดที่ไม่ดีสไลด์ของเลย
เอาไป เฮ้ยประทับตาอุ้ยจะกูจะประทับตาโอ้มึงอ่ะชอบแย่งกูประทับตาอยู่เรื่อย
ต้องทำเองครับ
เอาอะไร
เอ้า
ตูนมะเฮ้ยจะเข้าอ่ะจะขึ้นน่ะโอ้
โหแม่งโคตรยาวเลย
มึงซับเอเนจีซับเอเนจีอะฮะ
เอาไปเต็มที่
รู้จักว่าซับเอเนจีอ่ะเฮ้ยแล้วมึงไม่เข้าไปคุมเหรอ เอาแล้วใครขโมยซับเอเนจีกูอ่ะ เหรอเคยดูเป็นเปล่าเคยดูเป็นเทนเปล่า
เคยอยู่
รู้จักซับเอเนจีเว้ยมีอยู่ตอนหนึ่ง อ่า
เป็น fighter เขาเป็น fighter ไม่ได้กินเลย เป็น fighter อุ้ย
ไปเถอะ
<laughs> แสบตาวิ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวกดเลขหนึ่งเว้ย โอ้เลย
เวทเวล 3แล้ว เวทเวล3แล้ว
ไอ้ยาไอ้ยาเต็มเลย
เจ๊
เออ
เจ๊ว่า
ไอ้หนอนจ้าวิ่งเข้าไปบูแล้วตอนนี้
เฮ้ย
ไม่รู้ว่าจะเป็นไอตอนนี้เหลือ60แล้วเลือดกู
เฮ้ยอยู่นิ่งๆเดี๋ยวเรื่องมันก็เพิ่มเองเฮ้ย fighter มาช่วยแล้ว อืม เฮ้ยมุมกล้องไม่ทำให้ตาลาย
ใช่ครับ แต่มันก็มันนะฮะ
เออแม่งโคตรสปีด
<coughs>
อะไรมา follow me
เมาส์ follow me follow me
follow me
เอาละพวกไปในกันเรา
อ้าวพอดีว่ามาแก้รหัสครับ ที่ไอ้โจรอะเคยดู
โอ้กู เอ้ยกูมองไม่เห็นหรอกคุณอยู่ไหน
ดูในแผนที่ดิ
เอ้ย แล้วกูจะเข้ายังไงว่ามันปิดทางอ่ะ
เออ แล้วทางขึ้นมันอยู่ทางไหนวะ
อ้าวอยู่นี่นี่หว่า
อ๋อ
เฮ้ยนี่
ตามมาเร็ว
มันตันน่ะตรงนั้นมันตันแล้วกูขึ้นไปแล้วเว้ย
ตามมา
เอาอย่าตก
ไหน มันตันเหรอ
เออไปข้างหลังก็ได้ ตกนี่หว่า
เออ
ไปข้างหน้าไอ้ปัดมันจะกลับมาทำไมวะ
เรือไปข้างหน้า
แม่เพื่อนผมขนาดไหนอ่ะ
เออ เออ ฉันไม่เชื่อให้ก็เธอขนาดไหน
วัน
ไหน
เอ้าดีมา เอ้ยนี่ทางเข้าอยู่นี่เลย
ไหนวะ
ตอนนี้อ่อน
ไหน ไหนทางเข้านี่วะ
เฮ้ยแอบแอบ
อ๋อนี่ไงนี่ไง วิสไลด์หนอน
แอบแอบ วัน
มายังรอ
วันวัน
อะ
นี่แอบวันนะ assassin นะ
แล้วก็สิงหานเหรอ
แอบฟันแอบฟันสไลด์หนอน
สไลด์หนอน
อ่ะเปิดประตูสไลด์หนอนยิงกระจกแล้วก็ถีบปัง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 เคยเห็นเปล่า
นี่ดู รู้จักเปล่า นี่วิธีการวิ่งไปการสไลด์หนอนนี่มันต้องทำเอ้า
ทำงี้ เอ้ายัง
ไม่กินหมด
เดี๋ยวตาหน้านะเราจะมาเล่นกันแบบสองคนแล้วครับไม่ให้แม่งจอยกันนะ
แต่ว่าอาจจะมีพวก
พวก
NPC เขาเรียกว่าอะไรวะ NPC แหละเฮ้ย
หนอน ดูสไลด์หนอนเข้าคอมพิวดิ
mission complete
สไลด์หนอนเข้าคอมพิว
นี่มันต้องเข้ากัน
อ่ะ
ยืเอ้า
ดือ นี่แน่นี่แน่
ยิง
จะเข้ามาจะเข้าเอาไอ้เหี้ยมันก็เข้า
เฮ้ยมันให้ไปตอน6 เมตรอะไรของมันนั่นน่ะไปฝั่งนี้ว่ะ
โอ้ ยไงอ่ะ
mission ไม่ complete ปะ
ก็มันไม่ยอมเข้าไปอ่ะอีกคนนึงอ่ะ
เฮ้ย
ยืนบื้ออยู่ได้
โอเค เรียบร้อย
ยังยืนบื้ออยู่ได้ไม่รู้บื้อทำไม
โอ้
ก็เราจะมาตอบหน้านะครับ
เจ๊ เฮ้ย
ใช่ไหม
คลิปหน้า
ว่าไปเลย
คลิปหน้าดีกว่าคลิปหน้า
เออครับเดี๋ยวตายแล้วมันหนักหนาน่ะ
เดี๋ยว มันหนักนะ
ยากเย็นขนาดไหน เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะไปปรับ basic กันนะ ดูซิว่ามีอะไรครับผมเพิ่งเล่นนะ <laughs> เพิ่งเล่นนะนั่นจะพูดนะ
เอา ก่อนจบคลิปพูดอะไรพูดอะไรก็ได้เร็วๆ
เออเดี๋ยวรู้เลย นะว่าเป็นยังไงอะนะ
โอเคงั้นเจอกัน
อักนะจุ๊บ
เเย้
เนี่ยเป็นไง
ก้าวพูดแล้วเหรอ
เออกาละ
เยสโอเคงั้นบ๊ายบาย พูดดิ จบ
แบ็คเกมเมอร์
อย่าลืมเข้า
ก็จะ
ไปกด subscribe นะจ๊ะ โอเค
ไม่มึงด่าเขาทำ
ไปแล้ว